โอเคก็สวัสดีทุกท่านคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอการใช้งานแอปพลิเคชัน Panda Mouse Pro เล่นเกม Identity V นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับต้องขอโทษขออภัย FC เกมนี้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูตัวของแอปพลิเคชัน Panda Mouse Pro จะเป็นชุดที่ใช้เมาส์และคีย์บอร์ดในการ control เกมนะครับด้านหน้าของมือถือของเรานะครับก็จะเห็นว่าชุดแรกที่มีอยู่นะครับตรงนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ Connect ไปนะครับก็จะมีในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็เมาส์ Connect ผ่าน USB ครับแล้วก็จะมีแจ็ค OTG แบบไม่มีสายนะครับรุ่นนี้ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับซื้อจาก Lazada ก็ราคาไม่แพงนะครับประมาณตัวละ 7-10 บาทนะครับราคาเริ่มต้นใครจะใช้ Type C นะครับลองหาซื้อดูได้มันจะมี Type C แล้วก็ Micro USB ศึกษาดูดีๆนะครับในส่วนของช่องเสียบของโทรศัพท์ของเราเนื่องจากว่าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับโอเคผมเข้ามาหน้านี้แล้วผมก็จะทำการ add เกมเข้ามาโดยกดที่ตรงนี้นะโอเคตอนนี้เจอแล้วนะก็จะอยู่ตรงนี้กด add เข้าไปเมื่อกด add เกมเข้ามาเกมจะมาอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าเราทำการ activate อะไรเสร็จต่อเมาส์คีย์บอร์ดต่ออุปกรณ์เรียบร้อยเราก็กดเปิดเกมได้เลยพอกดเข้ามาตรงนี้มันจะแสดงหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เรากด skip ไปแล้วก็กด skip อีกครั้งหนึ่งนะครับแอปพลิเคชันมันก็จะเด้งเข้าเกมให้เรา โอเคนะครับเมื่อเรากดเข้ามาถึงหน้านี้ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นอยู่ก็น่าจะใช้งานได้นะครับก็น่าจะเล่นเป็นก็แตะที่โล่งๆไปนะครับผม
My name is Orpheus. Once a novelist, but after losing my memory, I couldn't complete any valuable writing.
ก็ถ้าดูดีๆ ก็เนื้อเรื่องดีๆนี่เองนะครับผมในเกม
Now I just write.
อาจจะหลอนๆหน่อย
Until
นะครับ
I received a strange request. Investigate an infamous estate and find a man's lost daughter. Besides the check, it was the name on the letter that intrigued me. Not Orpheus, but
โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่ชื่อลงไปนะครับถ้าคนเคยเล่น ผมจะมาแนะนำในส่วนของแอปที่มันใช้ได้เฉยนะครับ ผมลองใช้ Octopus แล้วใช้ไม่ได้นะครับ Octopus เนื่องจากว่าโทรศัพท์ผมอาจจะใช้งานร่วมกับ Octopus ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
an alias that almost nobody knew
นะครับ
but me.
โอเคนะพอเราเข้ามาถึงหน้าเกมกดที่รูปตาของ Panda นะครับแล้วก็เพิ่มปุ่มเดินลงมาปุ่มนี้นะครับปุ่ม sync ผมอ่านว่า sync อ่านไม่ถูกขออภัยนะครับปุ่มนี้มีหน้าที่อะไรปุ่มนี้มีหน้าที่ให้เราซ่อนเมาส์นะครับเวลาคลิกขวาเมาส์เราก็จะหายไปตัว A จะเป็นคีย์อิสระนะครับสามารถใส่ปุ่มไหนก็ได้นะครับผมจะใส่ปุ่ม F ไว้แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้จากนั้นผมก็จะเพิ่มในส่วนของปุ่มตั้งค่าไว้นะครับตรงนี้ก็จะใส่ ESC ไว้ข้างบนนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรก็จะกดตัวนี้ไปนะครับในส่วนของปุ่มเราจะเห็นปุ่มอยู่นะครับเราจะเห็นตัวหนังสือที่อยู่ในปุ่มหากเราจะทำการทำให้หายไปให้กดรูปฟันเฟืองแล้วก็กดลูดลงมานะครับตรง button ให้สนิทเลยในส่วนของเมาส์หากช้าไปนะครับให้ปรับขึ้นหากเร็วไปให้ปรับลงนะครับแบบ slow ผมจะอยู่ในช่วงของตัวตรงกลางแล้วกันนะครับโอเคปิดเสร็จแล้วก็จะกดเครื่องหมายถูกถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานนะครับแล้วเมาส์มันเป็นสีดำให้ทำการตรวจเช็คที่อุปกรณ์นะครับชุดนี้นะครับหรือชุด OTG เนื่องจากว่าถ้าอุปกรณ์หลวมเมาส์หรือคีย์บอร์ดนะครับมันจะทำงานผิดเพี้ยนหรืออุปกรณ์ชำรุดชุดนี้มันจะทำงานผิดเพี้ยนคือสัญญาณมันไปไม่เต็มมันก็สามารถคลิกได้อะไรได้แต่ว่ามันทำงานได้ไม่เต็มที่แค่นั้นเองนะครับผมโอเคคลิกขวานะครับปึ๊บนะครับหายไปผมก็จะลากให้ตัวเดินแต่ว่าผมไม่เอาดีกว่าผมจะใช้ E ในการเดินดีกว่าครับใช้เมาส์ในการคลิกแล้วกันนะมันจะเล่นยากนิดนึงเนื่องจากว่ามุมมองตอนแรกมันจะไม่มีผมก็จะเดินไปแบบนี้แหละเดินไปตามรอยเท้าแล้วกันเขาให้เราเดินมาจุดเทียนนะเราก็ทำภารกิจไปเรื่อยนะ <laughs> จุดเทียนไปเรื่อยเกมนี้นะครับสามารถใช้ได้ดีในส่วนของแอปพลิเคชัน Panda Mouse Pro นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแอปที่ใช้จอยหากว่าจะใช้งานก็จะเป็น
These candles were numbers.
Mantis Gamepad Pro นะครับใช้จอยเล่นส่วน Octopus ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์สเปคดีๆหน่อยก็ลองเช็คลองใช้ดูนะพอดีเครื่องผมลองเข้าไปแล้วมันเข้าไปได้อยู่เข้าเกมได้ไม่เด้งนะครับแต่ว่ามันไปค้างอยู่หน้าแรกนะครับซึ่งภาพมันอยู่ครึ่งจอตรงนี้แล้วฝั่งนี้จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับซึ่งกดเล่นไม่ได้นะครับแอปพลิเคชัน
Changed.
Octopus มันไม่ได้หลุดนะมันสามารถเข้าไปได้อยู่ถึงหน้านี้นะมันมาไม่ถึงหน้าเล่นเกมโอเคปิดสมุดไว้ก่อนปิดสืบต่อฮะนี่เราเป็นยอดนักสืบกันหรือไงเฮ้ยนี่เราไม่ใช่โคนันนะเนี่ย หยิบขึ้นมาอ๋อทำไมแตะไม่ได้ล่ะเพื่อน ใช้มือแตะเอาก็ได้
This looks like a page from a diary.
ใช้เมาส์แตะไม่โดน
Interesting. Date is from several. Person who wrote this is most likely. Although I can't bother reading the text, I can attempt to reconstruct the scene and even find out information about the author.
ไม่อ่าน ด้วยไดอารี่ เรามันคือนักสืบ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของเกม Identity เหรอผมอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยนะ Identity นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผมมาวิ่งหนีผีกันต่อนะ เอายัง ไง
This seems to be the place where the game was played.
เกิดอะไรขึ้น ไปฮะจังหวะนี้ เอาให้ลากเมาส์ ลากซ้ายลากขวานะ ผู้ล่าอยู่แถวๆนี้ระวัง ไปแล้วค่อยสับโดดแล้วเฮ้ยรีบตามมาเพื่อนเฮ้ย ใจเย็น เราเจอเดอะโจ๊กโอ้โหกำลังจะตะคุบอีกาโอ้โห นำยอดนักสืบคนนั้นนี่โดนต่อยปากไปโอ้โหปากแตกไปแล้วน่ากลัวมากเลยโอ้โหขาแข้งไม่มีแล้วรีบวิ่งกันจังหวะนี้โอ้เราต้องรีบหนีแล้วเพื่อนจากนั้นปุ่มพวกนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับโดยการกดเพิ่มคีย์อิสระลงมานะครับปุ่มกระโดดก็จะให้เป็น spacebar นะครับปุ่มนี้ก็จะเป็น X นะครับปุ่มหมอบก็จะเป็น C ก็จะกด C ไปโอเคพอแล้วพับเก็บไว้ก่อนนะกดเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วเราวิ่งเลยเพื่อนเราอยู่ไหนนี้ปุ่มซ่อมนะครับปุ่มซ่อมตรงนี้ให้เราดึงลงมานะครับผมว่าเอา F มาดีกว่านะครับผมไว้ตรงกลางกด F จะเห็นว่าหมวดนี้นะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการวิ่งได้แล้วนะครับมุมมองของเรามันก็จะสามารถส่ายได้นะครับโดยใช้ปุ่มนี้นะครับปุ่ม sync ปุ่ม sync อยู่ที่ไหนก็อย่างที่ผมได้ดึงลงมาให้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับลากมาไว้ที่ไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะแนะนำให้เป็นปุ่มตรงกลางดีกว่านะครับลากมาไว้ตรงกลางดีกว่าเอากดไม่ได้แล้วเอาเจริญพรญาติโยมแล้วเนี่ยเอามาไว้แถวแถวนี้ตรงกลางดีกว่านะครับผมก็กดเครื่องหมายถูกแล้ววิ่งต่อครับเพื่อนผมอยู่ไหนครับเนี่ยลองกระโดดดูดิกระโดดไม่ได้ครับมันต้องไปกระโดดที่ไหนสักแห่งหนึ่งวิ่งมาแล้วครับกด F ไปปาบไม่โดนอีกเอาเพื่อนกด F ไม่โดนเพื่อนทำไงดีเพื่อน OF อยู่นี่ฮะ เอา วิ่งผ่านผมไปเฉยฮะ ผมไปไล่เพื่อนต่อ จับเพื่อนผมได้เขย่าฮะไปกันเด้อ ไปแล้วครับจะไปใส่กระโดดมาโอ้โห โอ้โหหวุดหวิดครับผม วิ่งต่อครับสับแหลก ฝากไว้ก่อนไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะปิดประตูก่อนเดี๋ยวแมวพี่ออกเฮ้ย ไปแล้วฮะ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับกลับมาที่ยอดนักสืบต่อแล้วกันถ้าเกิดว่าใครจะเล่นสามารถใช้ได้นะครับในส่วนของวิดีโอมันอาจจะกระตุกหน่อยนะครับเนื่องจากว่าผมส่งภาพขึ้นไปที่จอคอมเป็นภาพจาก Wi-Fi นะครับมันก็เลยกระตุกหน่อยในส่วนของมือถือนะครับมันไม่ได้กระตุกนะมันสามารถเล่นได้เลยนะครับ
It's like something that was written.
ผม โอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ